ชื่อรณรงค์ชมภูพันธ์ชื่อเล่นชื่อรณครับก็ตอนนี้เป็นสถาปนิกแล้วก็ทำร้านกาแฟสองที่โรงแรมแล้วก็สตูดิโอให้เช่าถ่ายภาพครับ จุดเริ่มต้นของ sydney เลยก็คือจริงๆพี่ใช้เส้นทุ่งมังกรซอยสิบเอ็ดเนี่ยครับในการกลับไปที่พักทุกๆวันนะครับแล้วเห็นบ้านหลังนี้มานานแล้วเป็นบ้านร้างแต่เรามองข้างนอกคือเราชอบ character ของบ้านชอบแบบรูปทรงของบ้านจริงๆเรามาเราก็เหมือนกับมามาวิเคราะห์พื้นที่มา analysis ก่อนด้วยความที่เราขับรถวนบ่อยครับเราก็จะรู้ว่าโอเค ซอยไหนมันมีกิจกรรมโดยรอบเป็นอะไรแล้วก็ความกว้างของถนนประมาณไหนเราก็เลือกเปิดมุมมองจากทางซอยเก้าเพราะว่าซอยเก้าจะเป็นซอยที่ถนนกว้างแล้วซอยสิบเอ็ดจะเป็นถนนแคบคือเราคิดว่าเรามาเป็นเหมือนเพื่อนบ้านเราก็พยายาม study ว่าอ่ะฝั่งไหนที่เราคิดว่ามันจะรบกวนเพื่อนบ้านน้อยที่สุดเราก็เลือกที่จะเปิดด้านนี้กว้างและด้านนี้แคบเพื่อเวลาที่คนมาหรือคนจอดรถนะครับมันจะได้ไม่ไปกระทบกระทั่งกับเพื่อนบ้านที่เขาอยู่แล้วเปิดที่จอดรถให้กว้างเพื่อให้เห็นตัวอาคารให้สง่าขึ้นนะครับใช่แล้วก็ผลักสวนไปไว้ด้านหลังเพื่อให้ตัวอาคารนะครับช่วยบังเป็นร่มเงาให้กับสวนที่อยู่ด้านหลังบ้านครับ อย่างที่บอกนะครับเราชอบใน character บ้านเดิมมากๆเป็นสไตล์ยุคแบบแปดสิบมีอิฐซึ่งอิฐถ้ามองครับตรง facade คือรูปด้านหน้าบ้านนะครับเราเพิ่งมาเจอตอนที่เราถางป่าร้างที่อยู่ด้านหน้านี้ออกไปเราก็เจอว่าการก่ออิฐการอะไรของช่างสมัยก่อนเหมือนเขาแบบตั้งใจมากเราก็เก็บ character ที่มันเห็นได้ชัดนะครับเก็บไว้เราก็ไม่ไม่ไปทำเหมือนกับว่าทำมันจนใหม่หมดมันก็จะไม่ไม่ได้แบบบรรยากาศเดิมๆที่เราอยากเก็บไว้ให้คนอื่นได้เห็นบ้างเราก็เลยเห็นภาพตรงนี้เป็นภาพแรกแล้วเราคิดว่ามันเป็นภาพที่เป็นจุดขายกับร้านได้เราก็ทำ scale down ลงมาด้านล่างโดยใช้วัสดุที่ล้อกันลงมาครับแล้วทำเป็นที่นั่งเพื่อให้คนมาถ่ายรูปคือใครที่มาร้านปุ๊บแล้วถ่ายรูปมุมนี้ คนที่เห็นต่อๆก็จะรู้ว่าร้านคือร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ โครงสร้าง เก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบ้านหลังเนี่ยครับเราเลือกเก็บไว้หมดเราไม่ได้ไปทำลายเรามีเหมือนแค่เหมือนเพิ่มเสริมต่ออะไรออกไปมากกว่าครับสภาพเดิมที่ที่ตอนที่เข้ามาเหมือนยังทำไม่เสร็จดีเหมือนเป็นใต้ถุนโล่งๆครับเราก็มีการเหมือนขยายพื้นที่ที่เคยเป็นเหมือนระเบียงเล็กๆออกไปแล้วกั้นกระจกเพื่อเอาดึงแสงธรรมชาติให้เข้าเยอะที่สุดคือด้วยความบ้านสมัยก่อนถ้าเราจินตนาการนะครับมันจะเป็นเหมือนกับผนังทึบๆแล้วก็เจาะเป็นหน้าต่างไม้เล็กๆแต่ว่าอย่างชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับคือด้วยความที่ บ้านมันใกล้ใกล้รั้วมากเราก็เหมือนกับอยากได้แสงธรรมชาติก็เลยต้องเอารื้อผนังบางช่วงออกแล้วก็ใส่เป็นกระจกแทนเพื่อเอาแสงธรรมชาติเข้าครับ เรื่องของวัสดุหลักๆบ้านหลังนี้มันก็จะเป็นวัสดุที่เป็นบ้านสมัยก่อนยุคแบบแปดสิบคือเราก็จะไม่เห็นวัสดุพวกกระเบื้องขนาดใหญ่เพราะในเทคโนโลยีสมัยนั้นมันยังทำไม่ได้เราก็อยากเก็บ character เดิมไว้แล้วก็ด้วย budget ด้วยไอ้พวกกระเบื้องชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยก็อยู่ใน budget ที่เราตั้งงบประมาณไว้แล้วก็มันให้ character มันให้เหมือนกลิ่นอายกับวัสดุในยุคนั้นส่วนพื้นที่เราเห็นกันเนี่ยครับพื้นไม้ครับเราแค่ขัดเปิดหน้าเพราะว่าไม้เดิมครับเป็นไม้มะค่าแล้วก็มันมันสวยอยู่แล้วหรือว่าโครงสร้างที่เห็นหลักๆที่เป็นไม้เนื้อแข็งพวกไม้แดงเนี่ยครับมันก็จะขนาดใหญ่มากแล้วก็ปลวกไม่กินเราก็เลยเก็บไว้ใช้งาน ห้องชั้นสามครับคือเป็นสตูดิโอที่อยากให้มันเป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งที่พอเราเดินเข้ามาแล้วมีที่เก็บของมีโต๊ะที่ใช้ทานข้าวได้แล้วก็เดินไปที่ห้องนั่งเล่นที่มีชุดโซฟามีเก้าอี้รับแขกเงี้ยครับเพื่อให้เหมือนมีหลายๆห้องอยู่ในพื้นที่เดียวกันครับเฟอร์นิเจอร์ที่เลือกใช้ก็จะเป็นเหมือนสไตล์ที่เป็นยุคเดียวกับบ้านคือเป็นเหมือน Mid Century Modern ครับพยายามเลือก บางชิ้นที่เราดูว่ามันไปด้วยกันมันวางแล้วมันไม่ได้รู้สึกต่างยุคออกไปอย่างเงี้ยครับเพื่อให้คนที่เขามาถ่ายเขาก็รู้สึกว่าแบบประทับใจกับเฟอร์นิเจอร์กับบ้านกับ character ของบ้านนะครับ เสน่ห์ของการ renovate บ้านเก่าพี่ว่ามันเป็นเรื่องของศิลปะมุมมองที่เราพยายามจะหาสมดุลนะครับระหว่างของเก่ากับของใหม่ให้ได้ คือมันจะต้องไม่เก่าจนมันดูน่ากลัวหรือมันดูโทรมแบบเดิมแล้วมันก็ต้องดูไม่ใหม่จนดูว่า โหมันมันใหม่ไปทุกอย่างเหมือนบ้านสร้างใหม่ครับในเมื่อ ตอนแรกภาพแรกที่เราประทับใจบ้านมันคือ character ของของมันนะครับเราก็พยายามจะเอาหยิบนู่นหยิบนี่มาทำให้มันเป็น background ของสถานที่ที่คนเข้ามาใช้ครับเหมือนกับเวลาถ้าเรา ออกแบบบ้านใหม่เลยครับมันคือการที่เราอยากจะใส่อะไรเราอยากจะวางอะไรลงไปมันก็ได้แต่พอบ้านเก่ามันมีทั้งโครงเดิมมีทั้ง condition ของพวกงานระบบเดิมหรือว่าพื้นที่ที่มันถูกจำกัดด้วยโครงสร้างด้วยกรอบของโครงสร้างมาแล้วครับมันก็เลยทำให้ทำงานยากกว่าในการหา balance ตรงนั้นนะครับ เรื่องของมุมใหม่เลยถ้าเป็นส่วนตัวพี่เลยนะก็คือพี่ก็ได้ห้องทำงานใหม่คือเราก็หอบคอมหอบแล็ปท็อปมานั่งทำงานในร้านมีมุมที่เราได้ ใช้ห้องทำงานใหม่ๆมันคือมุมของห้องทำงานใหม่มุมของห้องรับแขกที่เราได้เจอกับลูกค้าหรือได้เจอกับเพื่อนใหม่อย่างเงี้ยครับถ้าในเรื่องของชุมชนคือเรามองว่าเราเข้ามาเราพยายามจะคิดถึงเพื่อนบ้านเป็นสำคัญด้วยแล้วก็ตอนที่ก่อสร้างครับเพื่อนบ้านก็มีเข้ามาถามไถ่ว่าโหแต่ก่อนมันเป็นบ้านร้างมากเลยมันน่ากลัวมันอะไรต่ออะไรแต่พอมันเราเปลี่ยนแล้วเขาก็รู้สึกว่า มันมันทำให้ความน่ากลัวตรงนั้นมันกลายเป็นความแบบความสวยงามที่เกิดขึ้นในละแวกในชุมชนนะครับเราก็คิดว่ามันคือมุมใหม่ๆของคนอื่นด้วยละกัน
รับข่าวสารดีๆ และอัปเดตกิจกรรมพิเศษจากบ้านและสวนได้ก่อนใคร เพียงสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอทีวี หรือแอดไลน์กับเราได้ที่ แอทบ้านและสวน
คุณผู้ชมครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้กับรายการบ้านและสวนและรายการดีๆ จากทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ กันด้วยนะครับ กิ้งกิ้ง